ขอบคุณกระแสไฟคุณชัยไฟบอลลูน
ครับ
เครื่องเสียงดีๆจากพระเดชพระคุณท่านเจ้าวาดนะครับ พระมหาราศี
ครับผม เป็นคณะที่สองครับไม้ที่สอง
ไม่หรอก บางคนเนี่ยเขาส่งคนมาล้อมาดู
ครับ
สลับกันออกมาได้
ครับผม
นะครับ
แบ่งกันเนาะช่วยๆกันนะครับ
อ่าชุดชุดแรกไอ้ออกมาชุดที่สองข้าไปช่วยเงี้ยสลับไปสลับมานะครับ ให้คนมันเยอะๆเข้าไว้
ไม่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราซื้อลูกโป่งพวงเนี่ยไปผูกที่เอวเด็กยอดเนี่ย
เออ ยังไง
เวลาสิงโตหล่นลงมาเนี่ยลูกโป่งมันจะพยุงเด็กยอดได้ไง
อ๋อผูกผูกเอวเด็กยอดไว้
เออให้มันลอยได้ไง
รอให้ลูกมึงมาเป็นเด็กยอด ไม่ให้ลูกมึง
ผมว่ามันน่าจะดีนะ
รอให้ลูกมึงขึ้นตัวหกตัวเจ็ด นะเอาลูกโป่งพวงแค่ผูกเอวลูกก่อน
เออผูกเอวผูกเอวไว้
ใช่ไหม คณะที่สองไม้ที่สองนะครับ ศิษย์เจ้าพ่อเจียวตี่เอี้ย
ครับผม ขวัญใจมหาชนนะครับ
เดี๋ยวมีสิงโตดีๆให้ชมกันเยอะแยะมากมาย
ครับครับผม
จบจากวันนี้ไปบวชลูกชายอาจารย์หนุ่มมาตะแกวัดอินทาราม
ครับ
กำลังหาที่ตั้งขบวนอยู่ครับผมว่าจะตั้งวงเวียนใหญ่ดีหรือเปล่า
ครับผม อ๋อดี
กำลังนึกอยู่อ่ะก็มันเยอะงานสิงโตเยอะนะ
ไม่เป็นไร
ฮะ
นะครับและจบจากจบจากยี่สิบแปดนี่ไปชมที่วัดกัลยาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
โอ้โหหลวงปู่เสงหลวงปู่เสงสิบมิถุนาเลยนี่ประเภทหกชั้นล้วนๆนะครับ
คุณอ๋อ คุณคุณพูดนี่ข้อมูลนี่เปี้ยเปี้ยเปี้ย
เปลี่ยนมา
ลั่นไปที่ชุมชนคนรักสิงโต ไม่ไม่รู้ให้ถาม
ก็ ครับน้าตุ้มน้าตุ้มกัลยาเริ่มเชิญแล้ว
ครับ ชมกันต่อครับ
เชิญหกชั้นนะครับ
อ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้จ่าเต้บ้านเนินเขาจะจัดล่วงหน้านะ เขาไปสามสิบกรกฎาคมเลยเขาเอาสิงโตแล้ว
ครับ
งานแห่เทียนนะครับ
ให้นิ่งให้เบา ฟิล์มมา เดี๋ยวนะไม่รีบนะล่างนะ
เอาเบิ้ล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 
ขวา ฟิล์มไป
พอดีเบิ้ลแล้วสี่ห้าท่าไป
ครับ
ระหว่างก็รอให้พระสวดไปด้านนู้น
ครับผม
เสียงกลองนี่ไม่ต้องไปรบกวนเขา
เล่นเอาใจลุงหมึกกัลยา
ตัวนะเก่งตัวนะ
อ่าครับผม
เข็มชูหนึ่ง เข็มชูสองหน้าขาไปเข็ม เก่งตัวตัวตันชูหนึ่งเข็มเก่งตัว ตันชูสองตันเยอะตึงมา เบาๆเก็บเบาๆด้วยเข็มเก่งตัวตัวเก่งตัว เข็มมา เดี๋ยวนะ เดี๋ยว ตัวมา เก็บเบานะอย่าหลอกหลัง ดี มาฟิล์ม เดียวนะอึดหน่อยนิดเดียว
สองทีพอเปล่า
อ่ะไม่พอไม่พอไม่พอเอาตบมือ
อ่ะมาแล้วทีที่สาม
ครับ
ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือครับ
ครับถ้าเบิร์นสักห้าทีพรุ่งนี้ไปพบแพทย์ได้เลยนะครับผม
แต่เป็นยังไง
ทำไมอ่ะ
หมอนรองกระดูกแน่นอน
ใครออกตังค์ให้
เอาขวา ตัวซ้ายหน้าขาไปตัว แขน ชูหนึ่ง เบาๆออกหลังตัวชูสอง เย้ยตึงเบาๆก่อนตันชูหนึ่ง ตันชูสอง
ฝากดูด้วยนะครับเด็กบนกับเด็กบาน
ตันเย้ยตึง จับหนึ่ง จับสองเก่งตัว ยืดไปตัวตันยืดเลยจับหนึ่งจับสองทำหนึ่งทำสองข้างเลยหนึ่งสองสามสี่ ตันยอดมา
โอ้
นิดเดียวนิดเดียวเก่งตัว เก่งมา นิดเดียวนะ ตัวมา นิดเดียวเฟรมแทน เฟรมมา
ขอโทษลูกๆด้วยนะ
ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือครับ โอ้โห
นี่ ครอบครัวสิริการนนท์นี่ใจสู้จริงๆนะ
ครับผม
ยอมรับเลยหกคนนี้สิริการนนท์ล้วนๆนะฮะ
ศิษย์เจ้าพ่อเจียวตี่